สวัสดีครับพี่น้อง ยุทธ นครพนมครับ วันนี้พามาเบิ่งควายหัวสาวนะครับเนาะ ควายอายุ ปีกว่าๆครับ ปีสี่เดือนห้าเดือนครับ แยกมาประมาณ สี่สิบกว่าตัวครับตรวจหมอสี่สิบกว่าตัวควายบ่ท้องนะครับเนาะ แยกออกมาจากหมู่เพิ่นที่เพิ่นท้องนะครับ วิธีแก้นะครับเนาะคำเพิ่นบ่ท้อง เราก็ต้องแยกออกมาตรวจหมอแล้วนะ เอาหมอมาจกเบิ่งว่าสิตัวนะครับเนาะ สี่สิบตัวนี้บ่ท้องครับ ก็เลยแยกออกมานะครับเนาะ แยกออกมาใส่คอก น้อยนี้ไว้ครับ เพื่อที่ให้ เอาควายตัวผู้นะครับเนาะ มาใส่ ทิมไว้นะครับเนาะ ประมาณสองเดือนครับหรือสามเดือน อย่างตรวจอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิท้องหรือบ่ท้องนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ท้องก็ขายครับ แยกขาย ตอนนี้เอาควายตัวผู้มาใส่นี่ สี่ตัวพี่น้อง ใส่ควายฝูงนี้สี่สิบตัวนี่ที่มันบ่ท้องจักตัวเลย แยกออกมาจาก ควายตรวจหมอนะครับเนาะควายหัวสาวควายขึ้นใหม่ ควายผู้ตัวแรกควายบ่าว บ่าวอยู่ครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สามครับผม ตัวนั้นปีกว่าๆแล้วครับเกือบสองปีแล้ว ตัวที่สี่นี่พี่น้องนี่ กำลังบุมานี่ครับ ใส่สี่ตัวเลยนะครับเนาะ ให้เพิ่นท้อง ควายสี่สิบกว่าตัวนี้บ่ท้องจักตัวครับ จกหมอตรวจเบิ่งแล้วนะครับเนาะหมอมาตรวจมาจกเบิ่งแล้ว บ่ท้องควายปีกว่าครับ ก็เลยต้องแยกเพิ่นออกมานะครับเนาะ จากหมู่มัน จากหมู่เพิ่น สามร้อยกว่าตัว สามร้อยกว่าตัวควายสุดนี้สามร้อยกว่าตัวครับ ท้องไปสองร้อยหกสิบ บ่ท้องอยู่สี่สิบสอง สี่สิบสามตัว ก็เลย จับมาตัวผู้ใส่เลย จับตัวผู้มาใส่เลยสี่ตัว ขังรวมนะครับเนาะ ขังคอก คอกแคบด้วยครับเด้อขังคอก กว้างบ่ได้ครับต้องขังคอกแคบ ขังคอกกว้างตัวผู้เขาสิไล่ผสมบ่ทันนี่นะครับ ควายบ่ท้องควาย ครบปีครบเดือนแล้วยังบ่ท้องนี่เราต้องเอา มากักขังรวมกับ คอกแคบครับ ควายหัวสาว คอกแคบให้ตัวผู้ผสมเพิ่นนะครับเนาะ เอาตัวผู้มาใส่หลายๆเวลาเพิ่นจับสัตว์เวลาเพิ่นขึ้นก็สิตัวผู้สี่ตัวนะครับเนาะ ตัวผู้ตัวนี้ขึ้นตัวผู้ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งขึ้น ตัวผู้อีกตัวหนึ่งขึ้นนะ เพิ่นก็สิติด ไว้นะครับบัด มันก็สิทันหมู่ นะครับ อันนี้หมู่ท้องสิคลอดเลย ซุมนี้ยังบ่ท้องอยู่มันก็เสียเวลาครับ เสียเวลาเสียระบบ เปลืองอาหารนะครับเนาะ ควายปีปลายแล้วต้องได้ลูกต้องได้นมครับ ถ้าเพิ่นบ่มีลูกบ่ท้อง ก็บ่มีนมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้แต่เพิ่นท้องไวๆนะครับเนาะ ตัวใดบ่ท้องก็จำเป็นก็ต้องขายครับ เพราะฉะนั้นมันเปลืองอาหาร มันเกิน เวลากำหนด กินอาหารหลาย ไล่เฉลี่ยใส่กันแล้วบ่ได้ทุนบ่ได้กำไรนะ นายจ้างก็ต้องขาย ควายปีก้านี่ควายปีกว่า หลังจาก ตกท้องแม่ออกมานะครับ กินนมกินหญ้าคิดเฉลี่ยทุกมื้อครับนายจ้างคิดเฉลี่ยทุกมื้อในคอม ในออฟฟิศนะครับเนาะ ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดงานเป็นระบบ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็สิขาดทุนนะครับเนาะ เกินเวลาที่ เพิ่นลงทุนนะครับเนาะ หรือว่าเลยเวลาที่เพิ่นลงทุน แก้ไขบ่ได้เพิ่นก็สิขายเข้าโรงฆ่าสัตว์ครับ แบบนี้นะครับมันเป็นวัฏจักรธุรกิจ ในการทำฟาร์ม ประเทศอิสราเอลนะครับเนาะ ควายปีกว่าแล้วยังบ่ได้นมยังบ่ได้ลูก ก็ต้องคัดแยก มาให้เพิ่นผสมให้มันติดนะครับเนาะ ใส่ตัวผู้หลายๆ คุมผสม ขังใส่คอกแคบไว้ เพื่อกระชั้นชิด เพื่อในไอ้พื้นที่ให้พื้นที่กระชั้นชิดนะครับเนาะตัวผู้จะได้ขึ้น ผสมง่ายๆเวลาเพิ่นจับสัตว์มันก็สิบ่ได้แล่น นี่ตัวผู้นะครับเนาะควายมันบางตัวมันก็ยอม บางตัวมันก็บ่ยอมนะครับเนาะ ควายตัวผู้ ถือมันบ่ถูกใจตัวผู้จักตัวเลยมันก็บ่ให้ผสมเนาะ มันจำเป็นมันก็ต้อง ขังรวมคอก แคบ คอกพื้นที่กระชั้นชิด เพื่อให้ตัวผู้ผสมง่ายผสมทัน เวลาตัวเมียจับสัตว์นะครับ เพราะว่าควายหัวสาว บ่อยากค่อยเป็นหมันนะครับเพราะว่าในอาหารมันก็มียา มีฮอร์โมนนะครับเนาะ เร่งให้จับสัตว์เร่งให้อัน มีน้ำนมมีเต้านมมีแป้งนมนะครับเนาะ ในอาหารเพิ่น มีแต่ฮอร์โมนมีแต่สารเร่งทั้งนั้นนะครับ ผสม เพื่อให้ควายใหญ่เร็ว ควายมีน้ำนม ควายมีลูกไว เน้นการผลิตเน้นปริมาณนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นระบบฟาร์ม การจัดการต้องดี ถ้าการจัดการบ่ดีเจ๊งควายมันหลาย ควายสองสามพันแล้วเนาะ กินในอาหารมื้อละสามรถสิบล้อละ ค่าอาหารเดือนหนึ่งก็ตกเฉลี่ย สองแสนห้าสองแสนหกนะครับเนาะ สองแสน ห้าหมื่นเชคเกลเนาะ เป็นเงินบ้านเฮากัน สองล้านปลายเลย สองล้านสี่แต่เดี๋ยวนี้เรทเงินลงก็ประมาณสองล้านสี่ การคำนวณแล้วปีกว่าๆแล้วยังบ่ได้ลูกยังบ่ได้นม ก็ต้องขายเข้าโรงฆ่าสัตว์ขายเข้าโรงฆ่าสัตว์นี่ก็สิได้แต่ทุน ทุนคิดเฉลี่ยมาตั้งแต่ ตกจากท้องแม่ออกมา กินนมผง จักเดือน แล้วมากินอาหารมื้อละจักกิโลนะครับเนาะ เสียยาซีดไปเท่าใด ยาซีดเวลาท้องเสียยาซีดเวลาเป็นหวัดเป็นไข้นะครับ ให้หมอมาตรวจ เท่าใด จักเทื่อนะครับ ก็คิดเฉลี่ยร่วมกันหมด ทุกอย่าง คิดค่าน้ำ เฉลี่ยค่าน้ำออกมาเป็น ร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำที่ควายกิน ทุกอย่างครับมันสิอยู่ในคอมพิวเตอร์ ของควายเบอร์นั้นครับมันจะคิดเฉลี่ยได้คือ ตกมาปุ๊บสิยิงหูปั๊บครับยิงหูไปนี่ ยิงหูไปนี่พี่น้อง มันก็สิมีเบอร์เข้าไปตีในคอม มันก็สิคิดเฉลี่ยค่าอาหารออกมา ค่านมออกมา ในออฟฟิศเพิ่นก็สิเฉลี่ยไว้เนาะครับเนาะ ว่าควายตัวนี้เริ่มกินนมผงแล้ว มื้อนี้ จักลิตร เริ่มกินน้ำแล้ว เฉลี่ยแบบ น้ำก็เฉลี่ยแบบ กะปริมาณนะครับเนาะควายน้อย อายุสำนี้กินสำนี้ควายใหญ่อายุสำนี้กินสำนี้ แล้วก็เวลาเพิ่นท้องเสียฉีดยาจักซีซีคิดเป็นเงินเท่าใดนะครับ เวลาเพิ่นไข้ คิดเป็นเงินเท่าใดนะครับก็สิเฉลี่ยออกมาก็สิมีตาราง ลงไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับเนาะสำหรับควายเบอร์นั้น แล้วก็ไล่ปีไล่เดือนใส่นะครับเนาะ มันเกินเวลาที่เพิ่นกำหนดควายยังบ่มีผลประโยชน์ให้อยู่ ยังบ่มีน้ำนมให้ยังบ่มีลูกให้อยู่กะ เพิ่นก็ต้องตัดคอมออก ตัดเบอร์ทิ่มนะครับเนาะ ในคอมแล้วก็ขายเข้าโรงฆ่าสัตว์ ก่อนที่มันสิเกิน ราคาของที่ราคาเนื้อของเพิ่นนะครับ สมมติควายตัวนี้ตกเฉลี่ยอยู่ที่ หมื่นหนึ่งนะครับ เพิ่นคิดเฉลี่ยมาแล้ว มันอยู่ในระหว่างเก้าพัน ทั้งอาหารทั้งค่าน้ำค่าไฟค่า คนดูแล ยังบ่ท้องยังบ่ให้น้ำนม ยังบ่มีประโยชน์เพิ่นก็สิขายครับ เพราะว่ามันเกินปี เกินเดือนเกินงบเกินงบเงิน ที่เพิ่นกะปริมาณไว้นะครับเนาะขายเข้าโรงฆ่าสัตว์ตัวละหมื่นแบบนี้ ค่าต้นทุนเพิ่นอยู่เก้าพันแบบนี้คิดเฉลี่ยออกมา ในการเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยจน ประมาณนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็สิขายเข้าโรงฆ่าสัตว์ครับเพื่อให้ได้กำไรนะตัวนั้นพันหนึ่ง แบบนี้นะครับระบบฝรั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกเม็ด ทุกนาที ทุกวินาทีต้องคิดเป็นเงิน เป็นการมีค่าหมดครับ คือมันจ้างคนจ้างงานเนี่ยแหละครับ มันก็คิดเป็นค่าเงินออกมา มื้อนี้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดได้เท่าใด ตีเป็นเงินเท่าใด เวลาเท่าใดนะครับเนาะ ได้กำไรบ่จ้างเจ้ามื้อนี้นะครับเนาะ มันคิดแบบนี้นะครับฝรั่ง ถ้าเฮ็ดแล้วขาดทุน เฮ็ดแล้วบ่ได้ผลได้งาน เพิ่นก็สิบ่ไว้ครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งควายหัวสาวนะครับเนาะ คัดออกจากหมู่สองเอ้ยสามร้อยตัวนะครับ ที่บ่ท้องนะครับเนาะ ออกมาขังคอกแคบ แล้วก็เอาตัวผู้มาใส่ผสม เพื่อให้เป็นข้อกระชั้นชิด ตัวผู้จะได้ผสมง่ายนะครับเนาะ แล้วเพื่อก็จะได้ติดลูกไว้นะครับเนาะ ใส่ตัวผู้ก็สี่ตัวนะครับ สิบต่อหนึ่ง ควายตัวเมียสี่สิบ ควายตัวผู้ก็สี่ตัวนะครับเนาะ จะได้ผสมทั่วถึงเพื่อจะได้ท้องทันหมู่นะครับ จะได้มีลูกทันหมู่ ว่าสั้นก็สิบ่มีลูก ประมาณอีกสามเดือนนะครับเนาะ จะให้หมอตรวจ จะให้หมอจก เอาขึ้นไปใส่คอก ใส่ซองนะครับ ให้หมอมาจกมาตรวจว่าเพิ่นท้องหรือบ่ท้อง ถ้ายังบ่ท้องก็ขายเข้าโรงฆ่าสัตว์แล้วครับบัดนี้ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ยุทธ นครพนม ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ พามาเบิ่งการจัดการ ควายหัวสาวนะครับเนาะ ที่แยกออกมาจากฝูง ท้องบ่ทันหมู่ ต้องแก้ไขแบบใด ต้องเฮ็ดแบบใดนะครับ ยุทธ นครพนมก็พาพี่น้องมา รับความรู้นะครับเนาะ พาดูพาชม ตามที่ยุทธ นครพนมรู้จัก ที่นายจ้างคนบอก ที่นายจ้างคนถ่ายทอด ให้เฮาไว้เป็นการทำงานนะครับ ยุทธ นครพนมก็เอามาเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งประเทศไทยประเทศลาว และพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ในมื้อนี้ได้รับฟังเป็นความรู้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการ ขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้ยุทธ นครพนมด้วยครับเด้อ ฟาร์มควายอิสราเอลนะครับเนาะ มีคลิปอย่างคลิปดีๆอีกคลิปหน้า ยุทธ นครพนมจะถ่ายทำลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ รอติดตามนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ